เต๋าแวมไพร์สว่างยิม Ladies and gentlemen, please สว่าง ยิม ย่า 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 นี่คือเซนฮิปฮอปในสัดส่วน 34 24 35 สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม ไม่เอาไม่เอา เต๋าแวมไพร์สว่างยิมชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าตอน 8:47 นาทีขาซ้ายหนัก 45 ขาขวาหนัก 30 ขาไม่เท่ากันสองข้าง <laughs> อ่ะ นี่คือนักมวยมุมแดง <coughs> ปล่อยให้เขายืนหล่อๆไปก่อนครับ เพราะ ท่านผู้มีเกียรติ นับจากวินาทีนี้ นักมวยที่ทุกคนรอคอยอีกหนึ่งคน ท่านผู้เกียรติครับเวทีนี้เป็นของเขาเขาคือคชาโปเป็นศิษย์มดเขียว Ladies and gentlemen, please welcome คชา โปเป็นศิษย์มดเขียว เยี่ยมมาก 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 โอ้ โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ผู้ชายสองคนบนเวทีจะให้เอาอย่างเดียวเลยหรือไง ให้ทำอย่างอื่นก่อนที่คุยเคยร้องเพลงใจเย็น นี่ยังไม่ได้ประกาศเกียรติคุณคชาเลยนะครับคชาเนี่ยนะฮะคือนนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์นะเขาเนี่ยสัดส่วน20 20 แล้วก็20 texture ในร่างกายอาจจะดูแหลมๆนิดนึงนะ แต่มีบางอย่างไม่แหลมเชื่อผม จมูกเขาจะมนๆหน่อย โดนะเอาละขึ้นมาบนเวทีเดียวกันใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาไฟกันนะฮะ ก่อนอื่นครับ อยากให้ฟังเสียงนักมวยมุมแดงของผมก่อน ทักทาย ผู้ อ๋อจะเก็บรวมก่อนเพราะจะต่อยกันหมัดจริงใช่ไหม ต่อยกันมือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
อย่าห้ามพี่อย่าห้าม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไฟตอนไม่ใส่เสื้อ นักมวยใครที่ไหนก็ใส่สูทต่อยกัน เขาต้องมีกางเกงแค่ตัวเดียว ชอบไหม โอเค